โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Maple Rush นะครับในคลิปนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนคลาสขั้นสุดหรือว่าการปลุกพลังตัวละครระดับสุดท้ายนั่นเองนะครับต้องบอกก่อนว่าตัวเกมนี้เนี่ยเราจะสามารถได้ skill passive ครบทุกอย่างตอนเราเลเวล100 ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อเราปลุกพลังแล้วเนี่ยมันจะอัปเกรดตัวละครเพิ่มขึ้นมาจากตอนแรกถ้าเป็นธนูเนาะนะก็คือหน้าไม้ใช่ไหมครับเราจะใช้ skill ที่4เนี่ยโจมตีติด combo เนี่ยยิงธนู2นัดใช่ไหมแต่เมื่อตอนปลุกพลังแล้วเนี่ยเราจะสามารถยิง combo ได้ทีละ3นัดแถม skill กด active เนี่ยหรือว่า skill กดใช้ของเราเนี่ยมันจะพัฒนาขึ้นค่อนข้างเยอะด้วยซึ่งการจะปลุกพลังขั้นสุดท้ายได้ตัวละครต้องเลเวล110 ก่อนนะครับมันจะปลดล็อกระบบปลุกอาชีพตรงนี้ซึ่งระบบปลุกอาชีพตรงนี้เนี่ยเราสามารถซื้อตัวของหินปลุกอาชีพตัวนี้ได้จากร้านค้า Arena ซึ่งเป็นของ PVP ข้ามเซิร์ฟเท่านั้นนะครับไปที่ shop ปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ล่างสุดเลยซึ่งอันละ 2,000 เหรียญผมแนะนำนะว่าให้เก็บตัวนี้ให้ครบ 6 ชิ้นก่อนเพราะว่าเราจะต้องไปใช้อีกทีหนึ่งในการปลุกพลังแต่ว่าตัวนี้นะครับมันจะเป็นจิตวิญญาณนักสู้เทพนิยายซึ่งเอาไปใช้อัปเกรดเป็นตัวของจิตวิญญาณนักสู้เทพนิยายสีม่วงไอสีชมพูหรือว่าระดับอมตะเนี่ยใครอยากซื้อก็ได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยจะแนะนำให้ซื้อคริสตัลตัวนี้ก่อนซึ่งเมื่อเราซื้อไปแล้วนะครับอย่างที่บอกซื้อไปแล้วเนี่ยเราจะเอาไปใช้ปลุกพลังตัวละครอีกทีหนึ่งซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้ สังเกตว่ามันจะมีตัวของพลังโจมตีทั้งหมดนะครับพลังป้องกันทั้งหมด โบนัสต้านทาน critical พลังชีวิตทั้งหมดนะครับโบนัส critical damage นะครับแล้วก็ damage ทั่วไปซึ่งหลายๆคนถามผมมาว่าเฮ้ย damage โบนัส critical damage เนี่ยมันเอาไปใช้กับนักเวทได้หรอซึ่งไม่ว่าจะเป็นการติด cri ของ skill หรือว่าติด cri ของโจมตีธรรมดาเนี่ย damage cri เนี่ยมันส่งผลหมดเลยนะเองนะครับเนาะหลักๆแล้วเนี่ยสังเกตนะครับว่าเมื่อเราปลดล็อกแล้วเนี่ย มันจะมีเขียนไว้อยู่ข้างล่างตัวละครอัปเกรดถึงเลเวล120ปลุกพลังตาทั้งหมด6ดวงจะสามารถปลุกพลังอาชีพได้เพราะฉะนั้นสังเกตว่าถ้าเรากดปลุกอาชีพตอนที่เลเวล110ใช่ไหมครับกดปุ๊บเนี่ยแล้วเรากดเปลี่ยนอาชีพเนี่ยมันก็จะบังคับให้เรามาอยู่หน้าตัวนี้เหมือนเดิม เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆเลยคือระบบปลุกอาชีพระดับสุดท้ายระดับนี้นะจะปลดล็อกตอนเลเวล110แต่ว่าเราต้องมาปลดล็อกไอตัวที่ใช้หินเปลี่ยนอาชีพเนี่ยหรือว่าหินปลุกพลังเนี่ย6ชิ้นเพื่ออัปเกรดให้ครบแล้วเราถึงจะสามารถปลุกพลังได้ตอนเลเวล120จริงๆเข้าใจไหมครับ อย่างที่บอกนะว่าถ้าเราเลเวล120 แต่ว่าเราหาหินปลุกพลังไม่ครบก็เปลี่ยนอาชีพไม่ได้ เข้าใจไหมถ้าเราหาหินปลุกพลังครบ 6 ชิ้น แต่เลเวลไม่ถึง 120 ก็ปลุกพลังไม่ได้ เพราะฉะนั้นปัจจัยหลักๆ คือมันต้องมาพร้อมกันเลเวล 120 พร้อมกับหินปลุกพลังครบ 6 ชิ้นประมาณนี้ ซึ่งตอนปลุกพลังแล้วเนี่ยมันจะมีความต่างค่อนข้างเยอะอย่างเช่น skill active กดใช้สร้าง damage 3,900%ใช่ไหมและทำให้ damage โจมตี combo เนี่ยนะเป้าหมายเนี่ยในขอบเขตเพิ่มขึ้น 60%นาน 5 วิ อันนี้คือระดับธรรมดา ถ้าเป็นปลุกพลังระดับเทพแล้วเนี่ย damage ที่สร้างได้คือ 8,800%และทำให้เป้าหมายในขอบเขตได้รับ damage โจมตี combo แรงขึ้น 60%นาน 8 วิ ขอย้ำนะ จาก 5 วิกลายเป็น 8 วิ และทำให้ตนเองโจมตีเมินเฉยต่ออัตราหลบหลีก 10 วินาที เพราะฉะนั้นเราจะโจมตีเข้าเป้าแน่นอน 10 วิ โคตรดี แถมยัง damage เนี่ยแรงขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมจาก 3,000 เป็น 8,000 และก็โจมตี combo เนี่ยนะครับแรงขึ้น 60%เนี่ยต่อเนื่องจาก 5 วิเป็น 8 วิ แล้วก็จะได้ตัวของ passive จากยิง combo 2 นัดกลายเป็น 3 นัด มันค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะสำหรับตัวละครไหนที่เป็นเลเวล 120 พร้อมกับปลุกพลังเสร็จแล้ว ถามว่าอันไหนคุ้มสุดเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าจะเอาทุกสายอาชีพผมมองว่าโบนัส damage critical คุ้มสุด ถ้าจะเล่นเป็นตัวของนักรบหรือนักธนู ผมว่าโบนัส damage ทั่วไปโอเคสุด แต่ถ้าอยากได้ damage ทุกอย่างเลยนะครับทั้ง skill ทั้งโจมตีธรรมดา ทั้ง damage combo ทั้ง damage โต้กลับทั้งอะไรเนี่ยเอาเป็นโจมตีทั้งหมด อันนี้คือจะนับเป็นพลังโจมตีทั้งหมดเลย แต่ถ้าแยกสายเป็นเจาะๆจงๆเลยเนี่ยนะผมว่าถ้าจะเอาเนี่ยถ้าเป็นแบบสายนักรบสายนักธนูเนี่ยเป็น damage ทั่วไป หรือว่าถ้าอยากเล่นตัวของนักเวทด้วยก็ให้เอาโบนัส critical ซึ่งผมเนี่ยจะมีการเปลี่ยนคลาสเป็นตัวของนักเวทในการรีวิวตัวละครอยู่ในอนาคตนะ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าส่วนตัวผมเนี่ยเอาเป็นโบนัส damage critical ดีกว่าประมาณนี้นะครับอ๋อมันสุ่มโอ้โห sorry ผมนึกว่าเป็นการเลือกนะ อันนี้คือขอโทษจริงๆนะ ตอนแรกนึกว่าเป็นการเลือกเพราะว่าเห็นมันกดเลือกได้ไงใช่ไหมกดปุ๊บไอ้เหี้ยแม่งสุ่มเลย และได้พลังป้องกัน 15% แสดงว่าเป็นการสุ่มโอ้ผมนึกว่าเป็นการเลือกโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าเลือกได้อ่ะผมจะเลือกโบนัส critical แล้วก็มาเลือก damage ทั่วไปประมาณนี้นะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ย จะกะว่าจะเปลี่ยนหลายๆอาชีพอยู่นั่นแหละแต่ว่าโบนัส cri คือมันได้ทั้ง3สายไงอันนี้ได้2สายใช่ไหม อันนี้ก็ได้ทั้งหมดเลยแต่ว่าตัวของพลังป้องกันก็ดีเหมือนกันสังเกตว่าพอเราปลดล็อกแล้วครับเราสามารถหาคัมภีร์ตัวนี้มาอัปเกรดเลเวลได้สังเกตมันเป็นตราป้องกันเลเวล1เราอยากอัปเกรดเป็นเลเวลต่อไปเราก็ต้องหาตราตัวนี้ซึ่งตราตัวนี้เนี่ยมันหาซื้อได้จากตัวของ ระบบ PVP ข้ามเซิร์ฟถ้าผมจำไม่ผิดนะใช่ไหม เดี๋ยวขอดูก่อนนะไม่แน่ใจไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่ sorry นะ น่าจะมาจากตัวนี้เหมือนกันหรือเปล่า นะครับจัดอันดับ PVP ข้ามเซิร์ฟเหมือนกันนี่ไงจัดอันดับ PVP ข้ามเซิร์ฟครับสังเกตว่า 100ตาเนี่ยซื้อได้ 1 ชิ้นจำกัดการซื้อเนี่ยต่อวันเนี่ย3ชิ้นใช่ไหมเรากดซื้อไปเพื่อเอามาอัปเกรดตัวของตราเนี่ย ไอตัวตราประทับเนี่ยอัปเกรดเวลก็ได้แต่ส่วนตัวผมเนี่ยแนะนำว่าอย่าพึ่งครับอย่าพึ่งนะซื้อให้มันครบ6ตาก่อนค่อยไปเลือกอัพสิ่งที่ตัวเองชอบอีกทีนึงนะครับเพราะว่าถ้าเราซื้อไปวันละ300เนี่ยกว่าเราจะเก็บครบนะครับ6ตาเนี่ยรวมทั้งหมดเนี่ย 12,000 นะตา PVP ข้ามเซิร์ฟเนี่ยผมว่านาน และก็สังเกตมันซื้อได้สัปดาห์ละครั้งนะ สัปดาห์ละครั้งด้วยทั้ง2อัน เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้คือรายสัปดาห์อันนี้คือรายวันแต่ส่วนตัวก็แนะนำว่าให้เก็บไว้ก่อนดีกว่าเพราะว่าถ้ามันเหลือเนี่ยนะครับผมว่าเอามาซื้อตัวของปลุกพลังจิตวิญญาณเทพนิยายระดับสีแดงดีกว่านะประมาณนี้เพราะว่าอย่างที่บอกถ้าอันดับเราไม่สูงเนี่ยไปเจอเขาเนี่ย ก็ยากหน่อยละกันเพราะบางทีผมเก็บมาประมาณ1เดือนเนี่ยผมยังได้แค่ 3,000 น่ะคิดดูดินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็คงปลุกพลังได้เองหลักๆเนี่ยวิธีการปลุกพลังระดับขั้นสูงสุดเนี่ยจะมีประมาณนี้นะครับต้องเข้าใจด้วยว่าตัวละครเราเนี่ยเลเวล110แล้วเนี่ยมันจะปลดล็อกแค่ระบบปลุกพลังอาชีพซึ่งจะต้องการตัวของหินปลุกพลังในการสุ่มมันเขียนไว้อยู่ว่าสุ่มใช่ไหมโอ้โหผมลืมอ่าน sorry ปลุกพลังสุ่ม sorry นะผมนึกว่ามันกดเลือกได้เลยไงเห็นกดเลือกได้มันเป็นการปลุกพลังแบบสุ่มซึ่งเราต้องปลดพลังให้ครบ6ชิ้นใช่ไหมและเงื่อนไขต้องเลเวล120ถึงจะปลดล็อกระบบอาชีพตัวของการปลุกพลังสุดท้ายนั่นเองนะครับหลักๆคือจะประมาณนี้แต่พอเราปลุกพลังครบแล้วเนี่ยเราสามารถหาตราในการอัปเกรดเลเวลของตัวของตาของเราต่อได้ด้วยนั่นเองนะเพราะฉะนั้นพลังของเราเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นก็ว่ากันไปนะครับหลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ